ฟังเสียงครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ ดูสีเลยครับทุกคน วันนี้กลับมาอยู่กับครัวกลางนา EP ที่ 5 นะครับ วันนี้มา ย่างเนื้ออีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่เนื้อออสเตรเลียแล้ววันนี้เป็นเนื้อไทย เนื้อไทยแบบมันแทรกแล้วเป็นเนื้อสันนอกนะครับ วันนี้เราจะทำเมนู ลาบน้ำตกกันนะครับ นี่ข้าวเหนียวพร้อม เราจะนึ่งกันที่นี่เลย เป็นไอ้นี่นะครับ น้ำตกเนื้ออยู่กันที่เดิมครัวกลางนาของเรานะครับ สถานที่เดิมกับคลิปที่แล้วที่เรา ฉลอง ยอด subscribe 1,000 sub ไปนะครับ อันนั้นเราใช้เนื้อออสเตรเลียนะครับ นี่กำลังย่างเลยหอมๆเลยครับ อันนี้เราไปทำน้ำตกกินกันนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเขาก็ทำเองก็อร่อยด้วยแล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับ จะถามว่าซื้อเขามันดีตรงไหน มันไม่ต้องมานั่งเสียเวลาทำนู่นทำนี่นะครับ แต่เราก็ทำของเราเองมันก็อร่อยฝ่านะครับ เราจะปรุงยังไงก็ได้ จะเอาเยอะแค่ไหนก็ได้ ตามใจเราเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากช่องของผมด้วย ช่องเล็กๆ ขอฝากไว้ในพี่น้องคนไทยด้วยนะครับ อันนี้เรากลับมาเย็นอีกแล้ว เรากลับมาเย็นอีกแล้ว แสงก็จะหมดอีกแล้ว รีบกลับมาแล้วก็มานั่งย่างนะครับ อยู่ที่เดิมเลย กับคลิป EP ที่ 4 ย้อนไปดูกันได้นะครับ ย่างเนื้อสเต็ก ครั้งแรกในชีวิต ไม่ใช่ย่างเนื้อครั้งแรก กินในชีวิตนะครับ เป็นการกินเนื้อสเต็กครั้งแรกในชีวิตนะครับ เพราะว่ามันเป็นเนื้อที่แพง เรา ทำตามที่ว่าเราพูดไว้ว่าครบ 1,000 subscribe เราจะย่างเนื้อสเต็กนะครับ แล้วเราก็ได้ทำไปแล้วอย่าลืมไปย้อนดูกันนะครับ เดี๋ยวเราขอย่างต่ออีกสักแป๊บหนึ่ง นี่บรรยากาศ กลางนาของเรา กับครัวกลางนาของเรา อยู่ที่เดิมเลย ตั้งแต่ EP แรก เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ฟันชุยๆหอมๆเลยครับ
หอมไหมลุน
หอม มะเร็งแดก
ดูสีเนื้อเรา เนื้อ
ยายไม่เอาเป่ามะมาด้วยเหรอ
น้ำตกเนื้อน้ำตก วันนี้แม่ครัวมาช่วย
เดี๋ยวกินนะ อันนั้นกินไม่ได้อันนั้นกินไม่ได้
อะไรลูก
อันกินไม่ได้แล้วอะ
กินได้
ได้ไหม หอมจัง หอมมาก
หอมปะลูก กินปะ ไอ้เนื้อย่างกิน
กินหอมมาก
ยังไม่ได้ใส่ เนื้อที่ย่างเอาอยู่นู่น
กินไก่ย่างไหม
ไก่ย่างอะไรเนื้อย่าง
ไก่ย่าง
กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นนี้แบบแซ่บเลยแซ่บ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 โอ้ไฟลุกว้า ไฟอะไรนะแบบผักบุ้งไฟแดงอันนี้อะไรนะเนื้อไฟแดง ฟังเสียงครับ แสงจะเพิ่งหมดเด้อแสงจะเพิ่งหมดเด้อ
นี่ไอ้นัทยาเดี๋ยว
ตอนนี้เนื้อของเราสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาลงมาหั่น
อย่าโลกของเขาอยู่แล้ว
เพื่อเตรียมเอาไปทำน้ำตกนะครับ ลงมาได้
นี่ได้หนังงัวละ
น่ากินนะครับ น่ากินมากเลยครับพี่น้อง
ประชาชนทั้งหลาย
ร้านนี้หนุ่ม
วันนี้เราจะทำทั้งเนื้อน้ำตกแล้วก็เนื้อย่างกันนะครับกินกับข้าวเหนียว แซ่บๆ เอาชุดใหม่ลงไปเลย เรา ไป ทำแบบนี้ก็ประหยัด ไปอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่ใช้ไม้เราใช้ไม้ ทำเป็นเชื้อเพลิง ไม่ต้องใช้เตาแก๊สที่บ้าน ให้ประหยัดที่สุดยุคนี้ ยุค ข้าวยากหมากแพงเหลือเกิน เดี๋ยวเราลองมาหั่นอันนี้กันก่อนนะครับ เตรียมไปทำน้ำตก
อะไรมันบ้า เป็นไร
ขอชิมก่อนได้ไหม
นัดโตด
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับพี่น้องขอชิมก่อน ร้อน
ตีเลยตีเลยมีดฟันเลยเนี่ย
แซ่บๆเลยน้ำตกเราวันนี้ มีน้ำจิ้มแจ่วปะ <laughs> ปลาร้าเหลืออยู่ใช่ป่ะที่บ้าน
นี่ มันใช่นี้
ดูนะครับเนื้อน้ำตกของเรา ใช้ได้
2,000 years later.
มืดอีกแล้วครับ รอข้าวเหนียวสุก อันนี้ ไม่ต้องถามเนาะทำไมเอาวางบนตะแกรงพอดีว่าพื้นที่มันเอียงก็เลยวางบนตะแกรงไปเลยไหนๆตะแกรงก็วางอยู่แล้ว ก็มืดอีกแล้วครับรอข้าวเหนียวสุกก็จะกลับแล้วก็จะกลับไป ทำน้ำตก มืดตามเคยวันนี้
แพงเนื้อน่ะ
คลิปเราไม่มืดก็ไม่ใช่ช่องเรานะครับชอบทำอะไรที่มันให้มืดๆรอข้าวเหนียวสุก โอเคเดี๋ยว มาเจอกันใหม่ตอนที่ว่าไปทำลาบนะครับ เดี๋ยว ชมบรรยากาศมืดจริงๆมืดมากอยู่กลางนาของเรา ตอนนี้เรากลับมาทำน้ำตกต่อกันที่บ้านแล้วนะครับพอดีที่นามันมืดแล้วเราไม่สามารถอยู่ต่อได้ยุงเยอะมากอันตรายด้วยเป็นโรคเป็นอะไร เรากลับมาทำที่บ้านต่อนะครับเราก็ ขั้นตอนนี้ทำไงลวกน้ำแล้วก็เอาเนื้อ นี่น้ำซุปเราเสร็จแล้วอันนี้คือเนื้อที่เราย่างกันเมื่อสักครู่นะครับ อยากจะจกขึ้นมากินนะแซ่บๆ ดูเลยครับทุกคน พอสะดุ้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรครับ ปรุงขั้นตอนต่อไปการปรุง อันนี้อะไรครับข้าวคั่วใส่หมดเลยปะ โอ้
ขอไปทองทองนะ
ข้าวคั่วใส่ไป อันนี้ข้าวคั่วตำเองนะครับ
เสียงดัง
แล้วก็อันนี้ในผงนัว ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยไม่รู้เจอของปลอมหรือเปล่าช่วงนี้ของปลอมระบาด แล้วก็น้ำปลา มะนาวอยู่ไหนมะนาวเอามาแล้ว
ไม่มาแล้ว
ที่จริงเราต้องใส่อะไรนะผักชีฝรั่งเนี่ยแต่เราไม่กิน แต่ใส่มันก็หอมแต่ว่าเราไม่ค่อยชอบกัน
อู้ พิซซ่า กินพิซซ่า
เบา
เปรี้ยวๆหอมๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆเปรี้ยวเผ็ดเค็ม
หวานไม่ต้องหรอกนะ หวานไม่ต้องหรอก
ลาบที่ไหนใส่น้ำตาลไม่มีหรอก ไม่มีใครกระทำ ใช้น้ำมะนาวสดเนี่ยแหละครับดีที่สุด บอกให้ทำทีวีดิ
ยะ
ต่อไปเราก็ใส่พริกป่นกันแล้วนะครับ ใส่ไปเลย แซ่บๆ
เขาของเล่นไม่ขายแล้ว
ทุกคนดูสีเลยครับ น่ากินมาก ต่อไปเราจะใส่ผักเครื่องเคียงนะครับหัวหอม
ไปเต้น ตัวเรา
แล้วก็ต้นหอมนะครับดูสีเลยครับทุกคน
มันไม่เป็นหมดนะเนื้อต้น
อยากจะให้ YouTube ทำกลิ่นเข้าไปได้เหลือเกินครับกลิ่นหอมมากเลยครับ
พ่อครัวชวนหิว
นั่นแหละช้อน ดูใกล้ๆนะครับ โอ้ สุดยอดหอมกลิ่นหอมมากขอชิมกัน
จิ๊ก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  เบาหนาเบาหนา
ขอไปจับก่อนนะ
หอมข้าวคั่วเผ็ดเปรี้ยว
พอก่อนนะ
ตักมาให้พี่ป้านะอาดูหน่อยนี้ตักมาเต็มๆเลย นี่นะครับ ถ้าหอมฝั่งนี้ต้องใส่ผักชีฝรั่งนะครับแต่บังเอิญว่าพวกเราไม่พวกผมไม่ค่อยชอบกันนะครับ อร่อยมาก ทำเองอร่อยสุดซื้อเขาก็แค่ประหยัดเวลานะครับแต่ว่าไม่คุ้ม โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับครัวกลางนาของผม รายการใหม่ที่เพิ่งเริ่มมา ลองชิมนะครับเป็นไง เปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ด อร่อยแล้วครับ <coughs> ขอสักพีออกหน่อย โอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม